สวัสดีครับ วันนี้พบกับ wongautocar เช่นเคยนะครับผมแล้ววันนี้เราอยู่กับ Tesla นะครับเป็นโมเดล 3 นั่นเองนะครับผมรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น Long Range ใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะลองเลย
ก็วันนี้เราอยู่กับคุณฝ้ายนั่นเองนะครับผมก็จะเข้ามาแนะนำเกี่ยวกับตัวรถคันนี้ว่าการใช้งานเป็นยังไง
ค่ะ
เริ่มต้นสำหรับคนที่กำลังสนใจเนี่ยมันใช้งานยังไงบ้างเนาะอะไรประมาณนั้นนะครับผม
ได้ค่ะได้เลย
ก็ไปเราไปดูกันนะครับ
ถ้าเราเหยียบเบรกลงไปถือเป็นการสตาร์ทของเทสลาค่ะ
อืมแล้วถ้าเราจะดับเครื่องล่ะครับ
ถ้าเราจะดับเครื่องเวลาที่เราจะลงจากรถอะค่ะเรามีการตั้งค่าเรื่องตัวแอร์ไว้แล้วว่าถ้าเราลงจากรถไป
ครับ
ให้แอร์เนี่ยปิดอัตโนมัติ
อ่า
เวลาลงจากรถไม่ต้องทำการดับเครื่องยนต์ค่ะเพราะมันไม่มี
เหรอครับ
ใช่ค่ะลงจากรถ
คือเราไม่ต้องลงเฉยๆปุ๊บเราก็ปิดประตูปุ๊บมันก็
ใช่
ของมันเลย
ก็ทุกอย่างดับแล้วก็รถก็ทำการดับไปเรียบร้อยเลยค่ะ
คือต้องบอกก่อนว่าคันนี้เกือบทุกอย่างเลยก็ว่าได้เป็นการปรับโดยผ่านตรงนี้ใช่ไหมครับ
ผ่านจอมอนิเตอร์ทั้งหมดค่ะ
อืม
ตัวรถก็จะแบบ clean clean เลยตามสไตล์รถไฟฟ้าแบบจะดูมินิมอลหน่อย
อือหือ
มีจอมีพวงมาลัยแล้วก็มีปุ่มสองปุ่มบนพวงมาลัยแค่นั้นใช่ค่ะ
ตรงนี้นะครับผมแล้วก็มีไฟเลี้ยวแล้วก็อันนี้เป็นเกียร์
เกียร์ใช่ค่ะ
เท่านั้นเองนะฮะ
ช่องแอร์ก็จะสังเกตว่าแทบไม่มีเลยช่องแอร์ก็จะอยู่
เนี่ยผมกำลังเล็งอยู่ว่ามันอยู่ตรงไหนอ๋อมันเขาทำ มาค่อนข้างที่จะดูเรียบหรูเนาะอืม
ใช่ พอเวลากดเข้าไปก็คือเนี่ยค่ะเขาก็จะบอกว่าทิศทางแอร์ตอนนี้อยู่ตรงไหน
ครับ
เราทำการปรับได้ด้วยมือของเราได้เลยอ่า
อืม โอ้การ touch screen เขาค่อนข้าง smooth มากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ว้าว ว้าวโอ้โห มันเหมือนกับการเรายกหน้าจอ
อืม
iPad มา
ใช่
วางตรงนี้เลย
ใช่ค่ะแล้วก็แอร์สามารถปรับอิสระซ้ายขวาได้ค่ะ
อืม
ก็จะสามารถปรับได้ทั้งสองฝั่งเลย
สองฝั่งไม่ว่าจะคนฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วด้านหลังด้วยใช่ไหมครับคุณฝ้าย
ใช่ ด้านหลังจะไม่ได้มีในส่วนของปรับแอร์ค่ะก็จะมีปรับจากด้านหน้าได้
อ๋อเท่านั้นเองอืม
ใช่ ค่ะ
ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับไม่ว่ากระจกข้างก็เหมือนกันใช่ไหมครับคุณฝ้ายเป็น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถ้าเป็นปรับกระจกข้างหรือพวงมาลัยอะค่ะก็จะเป็นไฟฟ้า
ครับ อือฮึ
ถ้าเป็นการปรับกระจกข้างอะค่ะก็คือซ้ายหรือขวา
อือฮึ
control จากปุ่มทางด้านซ้ายของพวงมาลัย
ตรงนี้ตรงนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อคือเราก็กดเข้าไปปุ๊บแล้วก็ทำการหมุนตรงนี้เอามันปรับได้สี่ทิศทางขึ้นลงซ้ายขวา
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
แล้วเราก็ค่อยปรับอีกฝั่งแล้วก็ค่อย save
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะอ่า
แต่มันก็สามารถตั้งโปรไฟล์ได้ใช่ไหมครับว่า
ใช่
ตัวนี้
ลองหมุนดูได้เลยนะคะลองหมุนดูได้เลย
<laughs> ผมต้องคลิกเข้าไปก่อนหนึ่งทีไหมครับผม
อันนี้เขาบอกว่าเป็นกระจกซ้ายอยู่ก็ปรับกระจกซ้ายได้เลยค่ะ
อ๋อนี่
ถ้าเรากดเข้าไปหนึ่งครั้งก็จะเป็นการเปลี่ยนฝั่ง
อืม อ๋อครับผมเดี๋ยวผมลองปรับดูก็คือแบบแค่ดันซ้ายดันขวาเท่านั้นเอง
ค่ะ อ่า เนี่ยค่ะพอมีการเปลี่ยนแปลงปุ๊บก็คือจะขึ้นมาถามเลยว่าต้องการจะ save ไหมตำแหน่งที่เราตั้งไว้
หรือเปล่า ผมลองทัดลงไปหนึ่งทีเห็นไหมเปลี่ยนฝั่งแล้วนะครับผมก็เป็นกระจกขวาด้านนี้นะครับเราก็ทำการนี่ปรับตรงนี้เอา อืม โอเคแล้วก็พอมาถึงตรงนี้ครับ
พวงมาลัยก็เหมือนกันค่ะ ปรับจากปุ่มซ้ายเหมือนกันสี่ทิศทางเหมือนกันค่ะ
อืม อ๋อ
ผลักซ้ายผลักขวาเพื่อ
อ๋อเข้าออกขึ้นลง
ถูกต้องค่ะ
ว้าว เออ เหมือนเล่นเกมอยู่เลย <laughs> อ๋อถ้าดันไปทางขวามันจะเป็นการถอยเข้าไปถ้าดันซ้ายมันคือออกมานั่นเองนะครับผม
ค่ะ เบาะปรับพอดีหรือยังคะ
พอดีแล้วครับ แต่เบาะตัวนี้ยังเป็นการปรับแมนนวลตรงนี้เป็นมือเป็นไฟฟ้าตรงนี้ใช่ไหมครับ
เป็นไฟฟ้าใช่ค่ะ
อ๋อก็เขาจะมีตรงเป็นก้านให้เราปรับขึ้นปรับลงถอยหลังเข้าออกนะครับผมรุ่นนี้เขามี ตัวเบรกมือ อะไรไหมครับ
เบรกมือจริงๆมีค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะ
อืม ได้ครับ
ส่วนของตรงเนี้ยค่ะก็จะเป็นการเป็นเบรกมือถ้าเรากดค้างไว้แบบนี้ ก็จะขึ้นสัญลักษณ์มาแบบนี้
ครับผมแล้วถ้าเราปลด
เข้าเกียร์ค่ะเหยียบเบรกแล้วลองเข้าเกียร์
อ๋อ
ไปดี
ก็คือดันลงอย่างนี้
ก็จะปลด
อ๋อปลดเลยทันทีนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราก็จะสังเกตตรงนี้นะครับเขาจะมีสัญลักษณ์ของเกียร์อยู่นะครับผมว่า PRND นะครับ
ใช่
อย่างมันจะโชว์ตรงนี้หมดเลยใช่ไหมครับคุณว่า
ใช่ค่ะเป็น information ของตัวรถ
ครับ
ตอนนี้รถของเราเป็นสีดำเขาก็จะโชว์เป็นสีดำถ้าเวลาที่เราเหยียบเบรกไฟเบรกติดเขาก็จะขึ้นว่าไฟเบรกติด
ตรงนี้เราก็จะเห็นเนาะว่ามีแสงตกกระทบเป็นสีแดงใช่ไหมครับพอเราปล่อยอ๋อ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ เป็นภาพ simulate เลย
โอ้โหทุกอย่างนี่ จะโชว์ขึ้นที่หน้าจอทั้งหมดเลย นะครับ
เนี่ยค่ะที่หน้าจอก็จะขึ้นว่า เป็นเหมือนเซ็นเซอร์ค่ะ
อืม
ว่าใกล้วัตถุมากแค่ไหน
ครับ แต่อย่างตัว ไฟเลี้ยวเขาเนี่ยเวลาเรา ผลักลงเนี่ยมันจะเป็นการเหมือนคล้ายๆว่า มันจะมีคลิกหนึ่งให้ลงแต่ไม่ใช่ค้างไว้มันจะเด้งกลับตำแหน่งเดิม
ค่ะ มันจะมีแบบ3ครั้งแล้วก็ถ้ากดสุดก็คือเป็นค้างไว้
อ๋อเหรอฮะอ๋อ
ค่ะ ถ้าเรากดลงไปเบาๆมันจะเป็นแบบ3ครั้ง
อืม
ตามเส้นถนนเลนก็จะมีบอกทุกอย่างเลยค่ะรถเป็นแบบรถยนต์เป็นมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะขึ้นภาพจริงขึ้นมาเลย
ว้าว นี่นะครับตรงนี้โอ้โห
ใช่ค่ะ
เป็นเหมือนแบบการจำลองขึ้นมาให้เราเห็น บริเวณใกล้เคียงของเราเนี่ยว่ามีวัตถุอะไรที่อยู่ใกล้ๆ
ค่ะ
เนาะ แต่ว่าเครื่องยนต์เขาเงียบมากเลยเขาไม่มีเครื่องยนต์นี่นะผมลืม
ไม่มี ใช่ค่ะ
<laughs> ตัวนี้เขาทำงานด้วยระบบมอเตอร์ไฟฟ้า
ใช่ค่ะแล้วก็พอเป็นตัว
อืม
long range ค่ะก็จะเป็น dual motor ก็คือขับเคลื่อน4ล้อมีมอเตอร์2ตัวที่ล้อหน้ากับล้อหลัง
อ๋อ
ค่ะ
อืม
อ่า Dual Motor เป็นรุ่นที่วิ่งได้ไกลที่สุดค่ะชาร์จเต็มหนึ่งครั้งเนี่ยก็คือวิ่งได้ประมาณ500ถึง520โล
โอ้โหไกลเหมือนกันนะครับแบบโอ้โห
ไกลเลยค่ะ
ขับไปยาวๆได้เลยลืมไปเลยอะไรอย่างนี้แต่ผมถามนิดนึงว่า ช่วงระยะการชาร์จเนี่ยมันชาร์จถ้าสมมติว่าแบต เรายกตัวอย่างแบตเกลี้ยงละกัน
ค่ะ
มันใช้ระยะเวลาในการชาร์จนานขนาดไหนครับ
ใช้เวลาชาร์จประมาณ5-6ชั่วโมงค่ะ
5-6 ชั่วโมง
ใน เครื่องชาร์จที่เป็น wall charge ที่ติดตั้งที่บ้านค่ะซึ่งในรถทุกคันเราจะมี
อืม
wall charge แถมให้อยู่แล้ว
อ๋อก็ไม่ต้องห่วงเลยไม่ต้องไปนั่งหาวอชาร์จ
ใช่ค่ะซึ่งเป็นแบรนด์ของ Tesla เองเพราะฉะนั้น
<laughs> อือฮึ
Tesla ถูกทำมาเพื่อ Tesla
อ๋อ ก็หายห่วงเลยนะครับว่า
ใช่ค่ะ
เราไม่ต้องไปกังวลเรื่องเกี่ยวกับการชาร์จเนาะ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเราออกไปข้างนอกมันก็มีสถานีชาร์จเยอะแยะเต็มไปหมด
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นห้างหรือว่าตอนนี้เดี๋ยวนี้ปั๊มน้ำมันก็มีแล้ว
ใช
ทำให้เราแบบ
่
วางแผนอาจจะวางแผนนิดนึงแหละแต่ว่าหายห่วงนะ
ใช่ค่ะก็ความกังวลก็น้อยลงค่ะแล้วในอนาคตก็คือเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆตามโรงแรมตามห้าง
อืม อืม ครับ
แล้วก็สถานีชาร์จทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีผู้ให้บริการหลายเจ้า
อืม ครับ อืม
ค่ะ เดี๋ยวมาดูเรื่องโหมดการขับขี่นิดนึงเดี๋ยวลองให้ใช้เป็นชิลก่อนนะคะ
ครับ ชิลเลย
เวลาอันเนี้ยส่วนใหญ่ผู้หญิงจะชอบโหมดนี้ค่ะขับ
<laughs> อ๋อ
สบายๆ feeling เหมือนเราแบบใช้รถยนต์จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาเหยียบไปมันจะมีความอื้อๆนิดนึงแต่มันจะขับนุ่มสบายใช่ค่ะลองเหยียบดูได้
อืม อ๋อแบบตื้อๆนิดนึงใช่ไหมอ๋อ อ๋อมันก็จะแบบ หน่วงๆนิดนึงแล้วก็ค่อยๆไป
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
มีความหน่วงหน่วง
อืม แต่นี่ก็คือมันสามารถปรับได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นโหมดการขับขี่
ตัวนี้จะมีโหมดการขับขี่ค่ะแล้วก็ตอนนี้เป็นความหนักเบาของพวงมาลัยพวงมาลัยเบาไปไหมคะ
หรือว่า อืม อ่า
เพราะตอนนี้ปรับไว้เบาสุดเลย
ก็กระเป๋า
<laughs> เราสามารถเปลี่ยนได้ค่ะชอบความหนักประมาณไหน
<laughs> อืม
อ่า เดี๋ยวให้ขับโหมด
อืม
chill ไปสักพักหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนมาเป็น standard จะได้ feel ความสปอร์ตค่ะ
อื
เหยียบแล้วก็คือมาเลยที่เขาบอกว่า0ถึง100
ม อืม
4.4 วิมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองเหยียบตรงนี้ดูได้
อ๋อ ก็คือ โหมดชิลเนี่ยพูดง่ายๆอะเป็นการใช้ในช่วงจังหวะการจราจรที่ปกตินั่นเองเนาะที่แบบเราไม่ได้ต้องการอัตราเร่งอะไรมากมายขับไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้แต่พอเมื่อไหร่เราปรับมาเป็น
ค่ะ
standard เนี่ยตัวมอเตอร์เขาพร้อมที่จะทำงานที่มีความเป็น performance
เต็มประสิทธิภาพใช่ค่ะ
อา พูดถึงเรื่อง ตัว Autopilot ของเขาหน่อยละกันนะครับผมคุณฝ้ายแนะนำผมหน่อยครับผม
ค่ะ อ่า ตัว Autopilot ค่ะก็คือการทำงานของเขาจะอยู่ที่เกียร์ขวานะคะ
ตัวนี้
ใช่เวลาที่เราใช้งานนะคะก็คือเป็นการกดแบบ
อ๋อ
double click ตึ๊กตึ๊กกดลงไป
ตึกตึกอย่างนี้นะฮะ
อ่าใช่ค่ะอันนี้คือเราสามารถค่อยๆปล่อยได้
อ๋อ
ตอนนี้คือ Autopilot ทำงานอยู่ค่ะแล้วก็ปุ่มด้านขวาใช้หมุนเพื่อเพิ่มลดความเร็วค่ะตอนนี้21เองค่ะ
ขึ้นขึ้นลงใช่ไหมฮะอ๋อ
หมุนขึ้นใช่ค่ะตอนนี้เป็น30 35แล้วค่ะคันหน้าเบรกเขาก็จะเบรกให้เรา
ว้าว โอ้ใช้งานง่ายมากเลย
อ่า
ก็คือตัว Autopilot ของ Tesla เขาจะAdaptive กันกับทางข้างหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
อ๋อ ตรงนี้หน้าจอเขาก็จะมีแบบเห็นได้ชัดเลยว่าเมื่อกี้มอไซค์เขาปาดเข้ามา
ค่ะ
เขาก็จะมีเซ็นเซอร์ตัวจับทำ
เนี่ยเขาจะเตือนว่าให้เราเอามือจับที่พวงมาลัยหน่อยอย่าถึงกับทิ้งพวงมาลัยไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ อ๋อ <laughs> ผมเห็นบางคนนี่นอนเลย
ใช่เขาจะคอยเตือนตลอดว่าโอเคจับหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> แต่น่าถามนิดนึงว่าถ้าสมมติว่าเกิดเราไม่จับเลยอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เขาจะปลดระบบนี้ไหมครับหรือว่า
เขาจะตัดฟังก์ชันการทำงาน autopilot ค่ะ
อ๋อเหรอครับอืม
แต่เขาจะเตือนเราอยู่ตลอดค่ะ
อ๋อแล้วก็แค่แบบไปแตะ
ใช่ ตรงพวงมาลัยสีฟ้าตรงเนี้ยค่ะก็คือแสดงว่า
<laughs> อือฮึ
autopilot ทำงานอยู่นะตอนนี้
อ๋อมันจะมีสัญลักษณ์เล็กๆนะครับผมให้เราเห็นนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ถ้าเรามีการฝืนพวงมาลัยนิดนึงมันก็จะหลุดจากฟังก์ชัน autopilot
อืม
ค่ะ
แล้วถ้าแตะเบรกล่ะครับคุณฝ้ายก็จะปลดไหมครับ
ถ้าแตะเบรกก็ปลดเหมือนกันค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเราลองดูนะฮะ ป๊าบนี่ปลดเลยทันทีนะฮะ
อ่า ค่ะ พวงมาลัยสีเทาก็คือสถานที่ตรงนี้สามารถใช้งาน autopilot ได้หรือพร้อมที่จะใช้งาน
อ๋อ
ถ้าเรากดไปแล้วเป็นสีฟ้าคือทำงานแต่ถ้าเรากดไปแล้วเป็นสีส้มคือไม่ทำงาน
อ๋อ อ๋อคือบางทีเขาอิงกับพวกเส้นการจราจรที่มันชัดเจนอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ที่จริงสภาพถนนบ้านเราก็ต้องทำใจเรื่อง <laughs> เส้นจราจรนิดนึงนะครับว่ามันอาจจะไม่ได้ ชัดเจน100%แต่ว่าต้องบอกเลยว่าอ่ะตอนเนี้ยเราเห็นเส้นถนนค่อนข้างบางนะครับแต่ว่าตัว Tesla เขาก็ยังเห็นเส้นถนนแล้วก็ ยังคอยทำงานเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยตลอดเวลา
พาเราไป ใช่ค่ะ
อืม ว้าว โหแต่ต้องบอกเลยนะครับระบบ Autopilot เขา ใช้งานง่ายมากเลยแค่เราดันลง2ครั้งเอง
ใช่ค่ะ
ระบบก็เปิดทันทีนะครับเพียงแค่เรามา control ตรงนี้เรื่องความเร็วเท่านั้นเอง
เดี๋ยวเราจะมีกลับรถไป
ใช่ใช่ครับผมนี่ผมฝืนพวงมาลัยเขา
ใช่ก็จะ
ไอ้นี่ให้เลยเนาะ
หลุดออกทันที
อืม แล้วก็ เมื่อกี้เราจะเห็นนะครับว่ามอไซค์เขาเข้ามาใกล้ระยะกับตัวรถของเราเนี่ยเมื่อกี้ตัวรถเบรกให้เองเลยนะครับคือระบบความปลอดภัยเขาก็ยัง standby ไว้อยู่ตลอดเวลานะครับผม อืม
แม้กระทั่งลูกศรที่อยู่บนพื้นถนนนะคะว่าให้ตรงไปได้หรือว่าให้เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเดี๋ยวเขาจะแสดงบนภาพหน้าจอด้วยเหมือนกัน
ครับ ว้าว คือไม่ว่าจะเป็นพวกป้ายบอกทางหรืออะไรอย่างงี้เขาก็จะ โชว์ให้เราเห็นด้วยใช่ไหมครับคุณป้าย
ถ้าเป็นป้ายบอกทางมีโชว์ค่ะระวังซ้าย
ครับผม
เพราะว่า
เส้นนี้ประจำ
ตกใจเพราะว่ามันขึ้นมาเป็นสีแดงตัวรถมันขึ้นมาเป็นสีแดง
มันใกล้เกินไปใช่ไหมฮะ
เนี่ยค่ะกลวยก็บอกว่าเป็นมีสิ่งกีดขวางอยู่เป็นกลวยนะเป็นไฟเขียวไฟแดงอะไรเงี้ยค่ะบอกละเอียดเลยค่ะ
อืม ว้าวโอ้เซ็นเซอร์เขาจับละเอียดยิบมากเลยนะฮะ เนี่ยจะการจราจรค่อนข้างติดขัดนะ <laughs> ก็เดี๋ยวเราหนีขึ้นทางด่วนกันนะครับผม ผมถามนิดนึงว่าอย่างพวกระบบความปลอดภัยหรือตัวเซ็นเซอร์ของเขาเนี่ยมันปิดได้ไหมครับแบบ ถ้า เกิดคนที่เขาแบบอ่ะฉันไม่ชอบ เสียงรำคาญของการเตือนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ มันจะมีพวกเสียงที่เราจะสามารถตั้งเตือนได้เนี่ยค่ะ ก็คือเสียงเซ็นเซอร์พวกนั้นอ่ะเดี๋ยวไฟลองปิดให้นะคะ
อืม อือฮึ
มันก็จะไม่มีเสียงแจ้งเตือน
ได้ครับ
แต่ว่าก็ยังจะเป็นภาพ simulate บอกที่หน้าจออยู่
อ๋อ คือบางคนเขาอาจจะไม่ชอบเรื่องเสียงแต่ว่า
อ่า
เรื่องระบบความปลอดภัยอ่ะเราแนะนำว่าให้ควรที่จะเปิดไว้ดีกว่า
ยัง ใช่ค่ะ เมื่อกี้เราปิดไว้ค่ะ
อืม ครับผม